ด้านหน้าค่ะ สลับขาขึ้นลงขึ้นลงก่อนสลับเข่าขึ้นลงขึ้นลงชันเข่าขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดเข่าออกไปด้านข้างเอาฝ่าเท้าประกบกัน ไม่ต้องประกบกันสนิทนะคะแบฝ่าเท้าออกให้เหมือนเปิดหนังสือนะไม่ต้องดึงเข้ามาใกล้นะ ให้ขาเป็นลูกข้าวหลามตัดนะไม่ต้องดึงเข้ามาชิดลำตัวนะคะหายใจเข้ายืดลำตัวขึ้นหายใจออกพับลำตัวพับจากแกนกลางลำตัวนะยืดแนวหลังนะไม่งอหลังในการพับนะ ไม่โก่งหลังในการลดลงนะ กดน้ำหนักไปที่กระดูกรองนั่งนะคะพับเชิงกรานไปด้านหน้าค่ะ ใครทำได้นะคะ ขยับเท้าออกไปห่างๆให้มีช่องเราจะวางศอกเข้าด้านใน หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว พับจากแกนกลางลำตัวนะห้ามโกงด้วยการโก่งหลังช่วยนะ ไหล่ไม่กดขึ้นมาใกล้หูนะคะ แบกฝ่าเท้าออกเหมือนกลางหนังสือนะ หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกผ่อนคลายค่ะเอามือช้อนเข่าตั้งขึ้นมาค่ะ ขยับเท้าไปที่ขอบแมทค่ะ มือวางพื้นด้านหลัง เราจะ ทิ้งเข่าอีกค่ะ หายใจเข้าหายใจออกทิ้งเข่าไปทางซ้าย หายใจออกทิ้งเข่าไปทางขวา หายใจเข้าหายใจออกไปซ้าย หายใจเข้าหายใจออกไปขวา สังเกตความรู้สึกของตัวเองนะคะว่าเวลาที่ไปซ้ายกับขวาเนี่ยต่างกันตรงไหนยังไงนะคะ เป็นการเรียนรู้ร่างกายของตัวเองนะคะ ว่าสองข้างเราทำงานเท่ากันหรือเปล่าข้างไหนตึงกว่ากัน ลองสังเกตตัวเองดูนะคะจะได้รักษาถูกจุดเนาะตั้งเข่ากลับมาตรงกลางค่ะ เอามือเข้ามาด้านในขาค่ะ ยืดหลังยืดอกขึ้นหายใจเข้า ขอขยับนิดนึง พับตัวไปด้านหน้าลำตัวอยู่ระหว่างขานะเดินมือไปให้ไกลที่สุด ใครไกลสุดขยับสะโพกไปด้านหลังได้ ค่อยๆพับตัวลงมาเรื่อยๆค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย หย่อนข้อศอกผ่อนคลายได้ ลองเอามือลอดใต้ขามาจับที่เท้าสิ หายใจเข้า หายใจออก เราค่อยๆไถส้นเท้าไปด้านหน้าสิ แล้วเราค่อยๆลดไหล่ต่ำลง เอาที่ไหวนะ เอาส้นเท้า วางแล้ว ยกนิ้วเท้าขึ้นแล้วค่อยๆดันส้นเท้าไปด้านหน้า ตอนนี้ ค่อยๆยืดขาออกค่อยๆดันไปดันไปเอาเท่าที่ไหวเลยนะ แล้วค่อยเหยียดแขนออกไปแบบนี้ ใครศีรษะอยู่ใกล้พื้นแล้ววางหน้าผากได้วางเลยนะคะหรือจะวางคางก็ได้นะคะใครไม่ถึงนะคะใช้บล็อกมาวางช่วยได้นะ เอาบล็อกมาวางใต้คางแล้วเอาคางวางที่บล็อกก็ได้นะคะจะไม่ค่อยใช้อุปกรณ์เท่าไหร่ก็ค้างไว้ท่านี้แหละไม่ถึงก็ไม่เป็นไร เราเน้นความยืดตึงของร่างกายนะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะเตะปลายเท้าไว้นะ 3-5 รอบลมหายใจ เอาให้ใกล้พื้นที่สุดใครสอดแขนไม่ได้ไม่เป็นไรนะเอาแขนกลับมาที่เดิมจับที่ปลายเท้าไว้ได้นะคะไม่ต้องฝืนนะ ท่านี้นะเป็นท่าเต่า จะคล้ายๆเต่าหน่อยนะมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะคะท่าเต่าแต่จะไม่ค่อยพาฝึกเท่าไหร่เพราะว่ามันใช้ความยืดหยุ่นค่อนข้างเยอะ ท่านี้ช่วยยืดหลังส่วนข้างยืดหลังส่วนล่างค่อนข้างเยอะค่ะ ได้นวดกระตุ้นอวัยวะช่องท้องค่ะช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารใครไม่ไหวเอามือจับที่ปลายเท้าแบบนี้ได้ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ตั้ง เข่าขึ้นแล้วก็วางส้นเท้า แล้วก็วางมือไว้ด้านหลังพับขาไปทางขวาพับขาไปทางซ้ายอีกรอบค่ะ มันจะเติมเส้นใต้ขาค่อนข้างเยอะนะคะท่าเมื่อกี้อ่ะ ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย ขยับเท้าเข้ามาใกล้กันประมาณเท่าช่วงสะโพกชันเข่าไว้นะ มือวางที่พื้นด้านหลังนิ้วมือชี้หาลำตัวนะคะ หายใจเข้าค่ะ แอนอกยืดออกไว้ หายใจออกเราจะกด เท้าให้แน่นแล้วเราจะเลื่อนสะโพกไปหาส้นเท้าค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเท่าไหวเลื่อนไปอีกเลื่อนเพิ่มไปอีกงอข้อศอก ข้อศอกไม่เดินตามมานะมืออยู่ที่เดิมศอกชี้ไปด้านหลังเราจะเลื่อนสะโพกนะ เลื่อนสะโพกแล้วเดินเท้าขยับไปด้านหน้ารู้สึกตรงไหนเอ่ยท่านี้ตึงตรงไหนคลายตรงไหนยืดเส้นหัวไหล่กันนะคะตึงมากๆเลยเนี่ยท่านี้ง่ายมากแต่ประโยชน์ค่อนข้างเยอะใครตึงมากถอยสะโพกกลับไปได้นะคะ ใครไหวขยับเพิ่ม ครับขยับสะโพกมาหาปลายเท้าเพิ่มหายใจเข้าลึกหายใจออกผ่อนคลายค่ะ รับรู้ลมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ยืดหัวไหล่กันนิดนึงนะคะ เดินสะโพกกลับมาเล็กน้อยค่ะ ทีนี้เราจะเหยียดขาซ้ายออกไปค่ะยกตัวขึ้นมานิดนึงค่ะเอามือซ้ายข้ามมาทางด้านขวาแบบนี้ หายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกค่อยๆเดินมือไปด้านหลัง โอ้โหดังกรอบเลยหายใจเข้าหายใจออกเราค่อยๆก้มลงเหมือนเราจะเอาหน้าผากหาพื้นเลยนะคะ เอาเท่าที่ได้นะใครวางพื้นได้วางค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆวางหน้าผากลงที่พื้นค่ะ เราไม่วางท่อนแขนด้านขวาลงนะ ห้ามโกงนะ รับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะท่านี้เป็นท่าที่ทวิตบิดตัวนะเป็นการยืดแบบลึกเลยนะคะเอาเท่าที่ไหวค่ะเดี๋ยวเข้ายกลำตัวกลับมาค่ะ มาหายใจเข้าค่ะ หายใจออกชันเข่าซ้ายเหยียดขาขวาค่ะ เอามือขวาข้ามหัวเข่าซ้ายค่ะ เดี๋ยวเดินมือไปด้านหลัง แล้วค่อยๆก้มลง ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นใครวางก็ผ่านได้วางค่ะ กดสะโพกขวาลงนะไม่ตะแคงสะโพกขึ้นนะ หัวไหล่ไม่ติดพื้นนะหายใจเข้าลึกหายใจออกนะ ตัวกลับขึ้นมาจะสั่นๆหน่อยนะท่านี้นะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ คลายออกจากท่ากลับมาตรงกลางค่ะ นั่งเหยียดขาสบายๆค่ะ ใครจะค่อยไขว้ขาก็ได้ค่ะ ทีนี้เราจะทำท่ากบนะคะขยับเข่าออกไปด้านข้างค่ะให้ข้อเท้า อยู่ในเดียวกันกับเข่านะคะ เฟลกเท้าไว้นะ ขยับออกไปกว้างเท่าที่เราไหวเลยหายใจเข้า เอาให้กว้างที่สุดเท่าที่ไหวนะคะแล้วมืออยู่ด้านหน้าข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่ค่ะ หายใจเข้าเราจะโยกตัวไปด้านหน้าค่ะ หายใจออกถอยไปด้านหลังแมวท้องไว้กระดกก้นนิดนึง หายใจเข้าโยกไปด้านหน้า หายใจออกไปด้านหลังใครไหวลดข้อศอกลง หายใจเข้าโยกไปด้านหน้า หายใจออกลดไปด้านหลัง หายใจเข้า หายใจออก เข่ากับข้อเท้าตั้งฉากกันอยู่ในแนวเดียวกันนะคะ ท่ากบ ไม่ค่อยได้ฝึกเท่าไหร่ เพราะว่ามันเปิดสะโพกค่อนข้างเยอะกลัวจะถ้าวอร์มไม่ดีกลัวจะมีอาการบาดเจ็บวันนี้ พาฝึกแล้วนะท่าแปลกๆหน่อยนะหายใจเข้า หายใจออกยืดไปด้านหน้า หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ ข้อสะโพกอยู่ในแนวเดียวกันกับเข่านะคะค้างไว้ตรงนี้ ถ้าเปิดหน้าขาออกได้อีกเปิดไปถ้าติดพื้นได้ก็ติดพื้นไปเลยค่ะหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆเปิดสะโพกกันลึกมากเลยนะวันนี้ รับรู้ลมหายใจ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกลึกๆยาวๆค่ะหนีบด้านในได้ทำงานนะ หายใจออกค่อยๆคลายออกไปขยับกว้างเท่าที่ไหวเลย แล้วค่อยๆคลายออกจากท่าค่ะแมวท้องนะคะ แล้วค่อยๆเลื่อนตัวไปด้านหน้า แมวท้องเยอะๆวางหน้าท้องลงเก็บเข่าเข้ามาช้าๆค่ะ อยู่ในท่านอนคว่ำนะ ทีนี้เราจะยืดหน้าขานะงอเข่าเข้ามาสลับกัน หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ทีนี้เราจะพับขาซ้ายเข้ามาค่ะ เอามือซ้ายเอื้อมไปจับปลายเท้าซ้ายค่ะกดส้นเท้าเข้าหาสะโพกเท่าที่ไหวค่ะ ใครมีหมอน เอามาหนุนได้นะคะ หรือจะวาง หน้าผากลงที่หมอนแบบนี้ก็ได้นะ กดเท่าที่ไหวเลยนะ หายใจเข้าลึก หรือจะนอนคว่ำแบบนี้ กดสะโพกลงหา ไอ้กดส้นเท้าลงหาสะโพกซ้ายให้ได้มากที่สุดค่ะ เรายืดหน้าขาซ้ายนะ ใครที่ตึงก็จะรู้สึกมากหน่อยนะท่านี้ถ้าใครไม่ตึงก็มีความยืดหยุ่นมากก็ไม่รู้สึกอะไรนะเปลี่ยนข้างค่ะคลายค่ะ พับขาขวาเข้ามา เอามือขวากดส้นเท้าลงมาหาสะโพกเท่าที่ไหวค่ะ วางหน้าผากลงที่มือซ้ายได้เลย เหนื่อยกันหรือยังทุกคน จะจบแล้วจะจบแล้วอยู่กันอีกนิดนึง ค้างไว้ 3-5 รอบลมหายใจ คลายค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมา เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะบำบัดในวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ